ครับ วันนี้โอกาสดีครับ ได้เข้ามาชมฟาร์มเฮียเลิศสกลครับ มาเบิ่งควายยักษ์อีกที นี่แต่ตัวใหญ่ๆยักษ์ๆครับจังสีครับแม่เพชรเชียงคำ ควายที่จ่ายลูกดีที่สุดณขณะนี้ครับ แม่เพชรเชียงคำแม่น้ำฝน แม่น้ำหวาน โอ้ยมีแต่ตัวคักๆครับ ควายยักษ์แห่งเมืองสกล ผลงานนครหลวงครับ นี่ครับ ควายสี่เดือนห้าเดือน ปานยักษ์ครับตัวใดก็ได้ โอ้ สุดยอด แต่ควายยักษ์ ได้มีโอกาสเก็บภาพสวยๆ ไปให้พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกันครับ เลิศสกลฟาร์ม ควายงามแห่งเมืองสกลครับ ควายยักษ์ควายใหญ่เลยครับ พี่น้อง ท่านใด อยากเห็นควายใหญ่นะครับการพัฒนา ต้องมาที่นี่นะครับ มาเบิ่งควายยักษ์ควายใหญ่อยู่เลิศสกลฟาร์มครับ แม่เพชรเชียงคำครับเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอ้างใหญ่ขนาดครับ โอ้เต็มจอครับ น้อง ครับ จักตัวใดซื้อจังใดผมก็ฮอดบ่ฮู้เลยครับพี่น้อง นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบขึ้นทั้งหมดครับ ฝูงควายยักษ์แห่งเมืองสกล นะครับ นะครับ ของดีแห่งเมืองสกลครับ เลิศสกลฟาร์มมาชมผลงาน นครหลวงครับ จอมให้ลูกมหัศจรรย์อีกหนึ่งตัวครับเจ้านครหลวง ใจลูกลักล้านทุกตัวครับ นี่ถือโอกาสดี ที่เฮียเพิ่นให้ได้มาเก็บภาพสวยๆมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันครับ แต่คุยเนี่ยครับ ตัวนี้พี่น้องเกษตรกรทั้งขอนแก่นเอามาฝากสมมาสันเพิ่นว่าครับ ฝากสมนครหลวง คักวะลูกนครหลวงแม่ธรรมดา เก่งของเราดิ โอ้ย ขนาดแม่น้อยๆอย่างนี้นี่ เก่งเก่งเก่งแล้ว เป็นไงว่าเบิ่งควายใหญ่ควายยักษ์เมืองสกล
โอ้รายการรายการ
<laughs> ตัวใหญ่
เป็นยังไง
ว่าเบิ่งผลงานนครหลวง อ่าตัวนี้แม่น้ำฝนคือแม่น้ำหวานแล้วตัวนี้ ซื้อคล้ายๆกันเบิดใหญ่ตัวนี้ก็ได้ ไอ้เงา โอ้ย ตัวคักๆเป็นไงลูก คักของเพิ่นวะ ได้ตัวดีๆ โอ้ลูกนครหลวง พาลูกสาวเขามาเที่ยวเบิ่งควายยักษ์ครับ สุดยอดเลยนี่ ตัวนี้ เอาให้เพิ่นสอง สองกัน อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำฝนมั้งครับตัวนี้ ยักษ์ใหญ่ โอ้ยจากว่าสร้างจากว่าควาย ใหญ่ตัวนี้ก็ได้ครับ ใหญ่อีหลี คนเลี้ยงคนบ่อยู่ครับเลยบ่รู้จักว่าแม่ใดเป็นแม่ใดมีแต่แม่ใหญ่ๆ ยักษ์ๆทั้งนั้นเลย โอ้ย ตอนซ่อน ผลงานนครหลวงครับตัวนี้ สุดยอดเลยครับ มีวาสนาบ่ล่ะพี่น้องเฮา จะได้ควายใหญ่ควายยักษ์คือเพิ่น พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับจังสิได้คือเพิ่น พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วครับ เอากันเลยซ่าแน่ก็ค่อยๆอดทนพัฒนาไป อยู่ลูกอยู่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 ลูกอยู่ กวนกันลูก แม่พันธุ์มีแต่แม่ดีๆเลยครับสุดยอดเลย อืมพี่น้องไง อ่อนซ้อน ผลงานนครหลวง สองเดือน ควายเราอุบลมั้งครับตัวนี้ แต่ว่าลูกบ่แม่นธรรมดาครับ สุดยอดเลย ได้คือเพิ่นจักสองแม่ก็พอแล้วไอ้ <laughs> นี่ไหมแม่น้ำฝนนี่ไหมแม่น้ำฝนเพิ่นนี่กับแม่เพชรเชียงคำนี่ก็พอแล้วนี่โอ้อ่างใหญ่ขนาด
นี่บอกอีเพชรเชียงคำน่ะ
นี่แหละครับนี่แม่เพชรเชียงคำนี่นี่แหละแม่นางพญาแหละนี่แม่ของนางพญาของเสียบินบริบือไหมนี่แหละสุดยอดนะ
ตัวนี้เขาให้จักล้านเลย
ฮะ
ตัวนี้
ว่าเพิ่นว่าก็สิพอสองล้านแล้วท่านบ่ขาย
ตัวนี้บ่
<laughs> อุ้ยผมว่ามักแม่นี่เด้
เฮ้ย
นี่
เออแม่น
แม่น้ำฝนแม่หยังเพิ่นนี่มันคือควายเถิกนี่นะตัวนี้ก็ได้อ๋อลูกเจ้าสั้นคักตัวนี้ก็ได้อ่าอันนี้แม่หยังบ่นี่แม่สีทองบ่สีทองลูกแม่สีเงินพาเสียต้อมเขามาเบิ่งฟาร์มเลิศสกลฟาร์มครับมาเบิ่งควายยักษ์ซื้อแต่ควายเนื้ออะไรมาหาเบิ่งควาย <laughs> ควายเนื้อใกล้ตายแล้วน้ำตลาดก็ได้คนผู้หาซื้อหาขายว่ามันขายยากโอ้โอ้ยวาสนาได้น้ำเพิ่นจักแม่ใจลูกเก่งๆสิใครอยู่นี่นี่ครับท้องเทอร์โบแม่เพชรเชียงคำท้องเจ้าเทอร์โบเก้าเดือนแล้วครับ
ของเสือยินซ้ำนี่เหรอ
หืม
ของเสือยินลูกมันซ้ำนี่
ซ้ำนี่เหรอแต่ว่าหันเบิ่งดีกว่านี่คือสูสีกันบ่หนีกันดอกแม่มันดีแม่มันใหญ่ขึ้นเติบบ่
ว่ามันยี่สิบ
ผมว่าน่าจะถอดหลายเติบอยู่เด้โอ้ยควายยักษ์ครับขออนุญาตเฮียเพิ่นแล้วครับขอถ่ายภาพโอ้ยโอ้ ครับ สำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ